ขณะเดียวกันกทมเนี่ยยังวุ่นไม่เลิกคุณผู้ชมคะนอกจากมีการประท้วงมีการแจ้งความกันไปแล้วในบางคนเนี่ยนะคะเห็นว่าไปร้องกกตเลยนะบอกว่ารอบนี้มันฮั้วกันแน่ๆ
ครับ โอ้โห
แล้วอยากจะให้จัดการเลือกตั้งสวใหม่เลย
ใหม่เลยเหรอครับ
ใหม่เลยค่ะคือหมายถึงว่าไอ้ที่เลือกเลือกไปเนี่ย <laughs> อยากจะให้เป็นโมฆะไปเลยคนคนนี้ก็คือคุณชัยณรงค์รัตนโยธินานนท์ค่ะเป็นผู้สมัครสวกรุงเทพกลุ่มเก้าเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะเรียกร้องให้ประธานกกตค่ะจัดให้มีการเลือกสวใหม่เนื่องจากพบว่าในกลุ่มเก้ากลุ่มของตนเองเนี่ยมีคนที่ได้คะแนนโดดมาถึงยี่สิบคะแนนสองคนเลยนะ
อืม
คะแนนสูงมากนะ
ฮะ
กลุ่มอื่นเห็นไหมเขาได้กันสองคะแนนสามคะแนนแต่กลุ่มนี้มีคนได้ยี่สิบคะแนนเลยเหรอคะดังนั้นก็เลยเชื่อว่าการเลือกมันมีปัญหาไม่ยุติธรรมแน่นอนและเชื่อว่าในการเลือกไขว้ข้ามกลุ่มจะเกิดการบล็อกเพราะได้มีการเข้าไปทุกกลุ่มที่วางตัวเอาไว้ดังนั้นก็เลยอยากจะเรียกร้องให้กกตตรวจสอบซึ่งผู้สมัครไม่ควรที่จะได้คะแนนกระโดดมากเกินคนอื่นมากเกินไปเลยอยากจะให้สอบสวนเรื่องนี้ค่ะ
มีการเลือกตั้งในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็จะมีการบล็อก ความชั่วร้ายรูปแบบใหม่ของประเทศจะเกิดขึ้นทันทีที่กำลังสร้างปีศาจร้ายตัวใหม่ของประเทศ ที่เช็คตรวจสอบได้ทำไมกระแดนกระโดดเนี่ยไปยี่สิบคะแนนสิบเอ็ดคะแนน ในกลุ่มต่างๆนั้นไม่มีทางหรอกนะฮะกลุ่มอิสระจะชนะไม่มีทางเลยฉะนั้นเขาไม่ใช่กลุ่มอิสระเขาเป็นกลุ่มที่จัดตั้งและอยู่ในไลน์กลุ่มอยู่ตลอด ฉะนั้นผมก็คิดว่า หลายๆคนก็ต้อง
อ่ะมีกลุ่มแปดอีก
อืม
คนละกลุ่มกันนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้กลุ่ม
กลุ่มเก้าเมื่อกี้กลุ่มเก้า
เดี๋ยวนะกลุ่มที่ผมอ่านคือกลุ่มสองกฎหมายเมื่อกี้กลุ่มเก้า
เออ อ่าใช่
มีกลุ่มแปดอีกด้านสิ่งแวดล้อม
อ๋อด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคนะคะก็มีการร้องในทำนองเดียวกันนะร้องให้มีการตรวจสอบการเลือกสวในวันนี้แหละเพราะเชื่อว่ามีการจัดตั้งโดยตนเองเนี่ยได้รับการส่งข้อความเป็นเอกสารรายชื่อผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นสวในระดับจังหวัดมาก่อนหน้านี้คือได้รับโพยอะ
ฮะ อืม
แล้วปรากฏผลที่ออกมามันก็ตรงตามโพยจริงๆด้วย
เอ้า
ตนเองก็เลยมองว่ากลุ่มแปดเนี่ยเอ่อน่าจะมีการเหมือนแบบทุจริตหรือเปล่าเออเพราะว่ารายชื่อคนที่ได้มันไปตรงตามโพยพอดีเลยก็เลยร้องเรียนให้มีการตรวจสอบด้วย
อืม ฮะ
หลายกลุ่มเลยนะเนี่ย
นี่แกบอกว่าแกได้เข้ากลุ่มไลน์จะแนะนำตัวแต่ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองบอกพอเสนอตัวเองไปแบบนี้ปุ๊บถูกดีดออกจากกลุ่มเลย
อ่า
โดยไม่ทราบสาเหตุอันนี้จะกลุ่มแปด
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสี่สาธารณสุขคุณวิราชจันทร์พิทักษ์ครับอันนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
คือเขาบอกว่ากลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยของกลุ่มเขาเนี่ยสิบสามคะแนน ที่เหลือเนี่ยมีสี่คะแนนเท่ากันห้าคนก็ต้องจับฉลากฮะ ในส่วนของคะแนนเท่ากันเนี่ยคุณวิราชบอกตอนแรกจะขอสละสิทธิ์แล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกขอเถอะอย่าสละสิทธิ์เลย
เออ
จับสลากเถอะเจ้าตัวบอกอ่ะก็จับนะแต่ก็จับไม่ได้เออแล้วพอถามว่าการเลือกตั้งครั้งนี้โปร่งใสไหมคุณวิราชเขาบอกโปร่งใสโปร่งใส
อืม
สายสาธารณสุขเนี่ยสาธารณสุขเป็นคนมีความรู้แต่ถ้าจะมีก็อาจจะแค่คนสองคนแต่สายอื่นเนี่ยไม่รู้จริงๆฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าที่อาจจะไม่โปร่งใสอะนะเออน่าจะแต่สายอื่นเนี่ยไม่แน่ใจฮะ
อืมอืมอืม ค่ะเออ
นี่กรุงเทพนะโอ้โหนี่เยอะจริงๆฮะ
หลายเคสนะ หลายกลุ่มด้วยที่มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้น
ครับ
โอ้ยหลังจากนี้กกตน่าจะปวดหัวเหมือนกันนะคะ
เยอะเลยฮะ
ต้องมารับเรื่องนะคุณผู้ชมคะ